อันนี้ ห้องน้ำครับ เสียค่าเข้าห้องน้ำ 1,000 ดอง <laughs> ประมาณ 1.50 บาทครับ งาช้างเทียมครับใหญ่ที่สุด ในโลก นี่ครับทางเข้า โอเคครับ อันนี้ด้านนอกถนน นี่เข้ามาแล้วครับ เข้ามาเสีย 75 บาท เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพสวยๆ ให้ดู นี้ชมวิดีโอเท่านี้แล้วกัน ต่อไปจะเป็นภาพถ่าย ตอนนี้ประมาณสัก
Chuyển bốn phương tám hướng,
11 โมงครับ เกือบเที่ยงอากาศเริ่มร้อนครับ
đem lại ánh quang minh cho vạn vật muôn loài.
โอเคครับ
Thiên đăng bảo tháp,
ภาพเคลื่อนไหวเท่านี้นะครับ
tiên mong muốn khi bạn đến đây.